สวัสดีครับ ลุงทิดพาทำเกษตรวันนี้จะมาดู ไผ่บงหวานครับ ขั้นตอน เราจะมาดูขั้นตอน การทำให้ไผ่ออกนอกฤดูนะครับ อันดับแรกเราก็ สางกอครับตัดต้นเก่าของ ปีที่แล้วออกนะครับ มาดูแปลงข้างล่าง นี่ครับจะมีต้นเก่า ใบเริ่มแห้งแล้วครับ อันดับแรกก็ สางกอทำความสะอาดนะครับเลือกลำ ใหม่ๆไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะ กอก็จะโป่งแบบนี้นะครับ กอก็จะโป่ง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ใช้วัสดุ ธรรมชาตินะครับกบ รักษาความชื้น แปลงนี้ อันดับแรกก็จะเป็นปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอกใส่ก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็น ปุ๋ยคอกอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแกลบดิบแล้วก็กบด้วยแกลบเผา เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับรักษาความชื้นไว้ ขั้นตอนต่อไปก็ รอให้น้ำ ให้น้ำเสร็จก็จะ มีหน่อออกมาให้เรา ได้ชิมกันนะครับ แต่แปลงนี้ ระบบน้ำยังไม่ได้ทำ ระบบน้ำยังไม่เสร็จไม่มีเวลา ก็จะใช้วิธีการ สูบมาขังแปลงไว้เลยครับ นี่น้ำทั้งนั้น ขังไว้เลยไม่มีเวลาให้น้ำสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์ หลังจากให้น้ำวันนี้แล้วอีกประมาณ เดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ หน่อก็จะเริ่ม ออกมาให้เราได้ชิมกันแล้ว สดๆขาวๆอวบๆขังไว้ก่อนนะครับน้ำก็จะค่อยๆซึมขึ้นมา นี่ ซึมขึ้นมาเรื่อยๆขังไว้สองวันสามวันได้นะครับไม่ตายครับ ให้ ดินอุ้มน้ำให้เต็มที่ก่อนนะครับ หลังจากให้น้ำวันนี้เสร็จ ค่อยมาทำระบบน้ำ มินิสปริงเกอร์อีกที มินิสปริงเกอร์เอาไว้ก่อน ใช้คูบูต้าไปก่อน ที่ขังน้ำได้เพราะว่าเป็นแปลง แปลงนาเก่านะครับ จะมีคันนาอยู่รอบๆนะครับ แต่คันนาสามารถระบายน้ำได้นะครับ นี่ครับจะเป็นคันนาเก่า ขังน้ำไว้ได้ แล้วก็สามารถระบายได้ตลอดปีนะครับ ถ้าเราพอแล้วเราก็ระบายออกไปแปลงอื่นได้ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ